อันนี้ก็ชัดเจนนะฮะทั้งข้อบิดเบือนอะไรต่างๆที่เราพยายามดำเนินการ
ค่ะ
แล้วก็บทบาทตั้งแต่รัฐบาลอนุทินชาญวีรกูลเข้ามาเนี่ยต้องยอมรับว่า4ข้อที่ทางกัมพูชาไม่เคยยอมรับอะไรเลยที่ผ่านมาก็ยอมรับแต่ก็เหมือนเดิมจะยอมรับหรือไม่ยอมรับก็ไม่รักษาข้อตกลง และก็บทบาทของไทยต่อท่าทีที่เกิดเหตุระเบิดทุ่นระเบิด ทำให้ทหารบาดเจ็บหรือจะเรียกกันว่าครั้งที่7แล้วเนี่ย มีมุมมองหลายมุมมองเกี่ยวกับท่าทีและจุดยืนของรัฐบาลวันนี้เราจะไปสอบถามมุมมองจากรองศาสตราจารย์ดร.โอฬารถิ่นบางเตียวนะครับรองคณบดีคณะรัฐศาสตร์และนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพาสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับทั้งสองท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์โอฬาร
ครับ
ครับ สวัสดีครับ
อาจารย์ฮะก่อนที่จะไปดูในเรื่องท่าทีรัฐบาลผมอยากให้อาจารย์มองบทบาทของประธานอาเซียนผู้อำนวยความสะดวกนายกมาเลเซียหน่อยเพราะตอนนี้รู้สึกว่าคนมาเลเซีย ก็จะไม่พอใจหรือเปล่าว่าไปเข้าข้างกัมพูชาหรือเปล่าคนไทยนี่ชักเริ่มไม่พอใจนะฮะอาจารย์ว่าไงฮะ
ครับคือเข้าใจได้นะครับ คือเรื่องนี้นะครับ แน่นอนนะครับ ว่าท่านอันวาในหลักการท่านเป็นผู้นำอาเซียนนะครับ จะต้องวางตัวในฐานะคนกลางไกล่เกลี่ยความขัดแย้งนะครับ ในประเทศอาเซียน อันนี้คือหลักการที่เป็นที่รับรู้นะครับทั่วกัน แต่การ take action ของท่านนะครับ มันทำให้เกิดความนะครับสงสัยกับนานา อารยะประเทศ โดยเฉพาะในกลุ่มอาเซียนต่อท่าทีของท่าน
ครับ
ซึ่งอันนี้นะครับเราต้องเท้านะครับความหลังสักนิดหนึ่งว่า อันวามีความใกล้ชิดกับนะครับคุณมาเนตมีความใกล้ชิดกับฮุนเซนและมีความใกล้ชิดกับอดีตผู้นำของไทย ซึ่งอันนี้ครับมันก็เลยทำให้ถูกมองว่าอันวาเดินเกมทางการเมืองเพื่อผลประโยชน์
ค่ะ
มีวาระซ่อนเร้นด้วยหรือไม่อย่างไร จนทำให้คนในประเทศมาเลเซียเองก็เริ่มหวั่นเกรงท่าทีที่รู้สึกว่าอันวากำลังทำหน้าที่ประธานอาเซียนแต่เหมือนมีวาระซ่อนเร้น ซึ่งเรื่องนี้นะครับไม่ใช่แค่ นะครับคนมาเลหรือคนไทยนะสื่อมาเลเซียก็เริ่มตั้งคำถาม
ครับ
เราทำที่บอกว่าเนี่ยเวลามองอันวาต้องมองหลายระดับในฐานะผู้นำมาเลเซีย ในฐานะผู้นำอาเซียน และในฐานะเครือข่ายอำนาจที่มีความใกล้ชิดกับกลุ่มอำนาจเก่า
อืม
ทั้งนะครับในกัมพูชาและในประเทศไทย ซึ่งกลุ่มนี้เองก็อาจจะมีผลประโยชน์ร่วมในพื้นที่ทับซ้อนในกัมพูชา
อืมครับ
และในที่มีข้อพิพาทกัน ประเด็นนี้ครับจะกลายเป็นประเด็นที่สังคมจะถามต่อมาเลเซียว่าผู้นำของคุณนั้นมีประโยชน์อะไรทับซ้อนกันกับความขัดแย้งนี้หรือไม่ และใช้นะครับความเป็นผู้นำอาเซียนนั้นเข้ามานะครับ ทำท่าทีว่าจะเป็นไกล่เกลี่ยแต่ทุกการไกล่เกลี่ยเหมือนจะยืนอยู่ขอบข้างกัมพูชาทุกครั้ง
อืม
จนทำให้ตอนนี้ผมคิดว่าคนไทยจำนวนมากก็จะ จะ say no กับมาเลเซียจะ say no กับอันวาด้วยซึ่งมันจะกลายเป็นปมอีกปมหนึ่งของความขัดแย้งในภูมิภาคครับ
ครับ
ค่ะอาจารย์คะแล้วในส่วนของรัฐบาลไทยล่ะคะอาจารย์มองการดำเนินงานของรัฐบาลจนถึงวันนี้ยังไงบ้างคะเหมาะสมหรือไม่คะ
คือผมมองว่าสิ่งที่ท่านนายกทำรัฐบาลทำเนี่ยเป็นความพยายามในการที่จะแสดงให้เห็นจุดยืนท่าทีในทางการเมืองว่าประเทศไทยนะครับมีตัวมีตนอยู่ ในอาเซียนมีตัวมีตนอยู่ในนะครับประชาคมโลกแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเรื่องสนธิสัญญาที่ทำกับกัมพูชานั้นนะครับและก็มีทางมาเลเซียและทางอเมริกาเป็นพยานเนี่ยผมคิดว่าการแสดงท่าทีแบบนี้แสดงให้เห็นว่าภายใต้ข้อตกลงทั้งหมดเนี่ยเราปฏิบัติตามเงื่อนไข นะครับแต่ถ้าเกิดว่ากัมพูชาไม่ทำตามข้อตกลงไม่ทำตามเงื่อนไขเราพร้อมที่จะแสดงจุดยืนบางอย่างเพื่อเห็นว่าเราก็มีมาตรการของเราตามกระบวนการขั้นตอนนะครับอย่างเป็นขั้นเป็นตอน ซึ่งอันนี้ครับผมอาจจะเห็นต่างจากหลายๆท่านนะครับที่พยายามจะบอกว่าให้ไทยเนี่ยตอบโต้เลยด้วยวิธีการที่รุนแรงตอบโต้เลยในวิธีการที่นะครับ ตาต่อตาพันต่อพันที่จะนำไปสู่ประเด็นนะครับเรื่องสงครามอะไรเงี้ยผมไม่ค่อยเห็นด้วยแต่ผมอยากให้รัฐบาลเดินเกมอย่างเนี้ยก็คือทำให้เห็นว่าเรานะครับมีตัวมีตนอยู่ใน นะครับโลกและก็เราก็พยายามที่จะดำเนินการภายใต้เงื่อนไขเท่าที่เราทำได้อย่างรอบคอบแต่เลือกที่จะใช้วิธีการความรุนแรงหรือว่าการทำสงครามเนี่ยเป็นวิธีทางสุดท้ายอะฮะ
ครับอาจารย์มองความเป็นเอกภาพไงฮะ ทางกองทัพการเมืองและวงการทูตหรือกระทรวงต่างประเทศดูแล้วเรา
ถ้าเปรียบเทียบนะก็คือถ้าเราเปรียบเทียบกับรัฐบาลชุดที่แล้วเนี่ยผมให้น้ำหนักกับรัฐบาลชุดนี้มากกว่าถึงความเป็นเอกภาพ
ครับ ครับ ครับ
นะครับเพราะว่าแน่นอนนะถ้าเราดูนะท่านนายกอนุทินก็ดูแลภาพรวมไปนะครับเวลาในสายความมั่นคงทางกองทัพก็ดูแลไปซึ่งท่านพูดชัดถ้าฟังจากคำสัมภาษณ์หรือเราเห็นการทำงานของทางกระทรวงการต่างประเทศการตอบโต้ของทูตเนี่ยเราเห็นการทำงานที่เชื่อมโยงความสัมพันธ์อย่างเป็นระบบ ซึ่งแตกต่างกันค่อนข้างมากกับรัฐบาลชุดที่แล้วนะครับ
ครับฮะ
ค่ะอาจารย์คะในเรื่องของข้อมูลข่าวสารนะคะต้องยอมรับว่ามันมาควบคู่กันเลยนะคะต่างฝ่ายก็ต่างพูดความจริงในเวอร์ชันของตัวเองแล้วก็เป็นปัญหาความคลาดเคลื่อนอย่างที่เห็นนะคะอาจารย์คิดว่าเราจะแก้เกมเรื่องข้อมูลข่าวสารยังไงดีคะ
ครับ ครับ อันนี้ครับเป็นเรื่องจริงๆเลยที่พอเวลาส่วนหนึ่งนะเรามีจุดยืนทางการเมืองอย่างไรมีรสนิยมทางการเมืองอย่างไรเราก็เลือกฟังข้อความนะครับหรือว่าเมสเสจจากฝั่งนั้นแล้วมันก็มีกระบวนการ IO อะไรเยอะแยะมากมายซึ่งเรื่องนี้ผมอยากให้รัฐบาลนะครับสร้างหน่วยงานการสื่อสารเชิงรุกครับ
ครับ
สื่อสารเชิงรุกหมายความว่านะครับจะต้องเข้าถึงแพลตฟอร์มที่หลากหลายด้วยภาษานะครับด้วยการนำเสนอนะครับที่ยืนอยู่บนข้อเท็จจริงแต่พยายามครับทำให้มีความหลากหลายในการเข้าถึงเพื่อให้กลุ่มชนต่างๆนะครับที่ฟังสารเนี่ยได้ฟังสารอีกสารหนึ่งบ้าง และต้องทำให้เห็นว่าภายใต้สถานการณ์แบบนี้นะครับรัฐบาลต้องยอมรับว่าคนมันมีความเห็นที่หลากหลายแต่ต้องพยายามทำให้คนรู้สึกนะครับอารมณ์ทางการเมืองว่าในความเปราะบางและอ่อนไหวแบบนี้ประชาชนผู้รักชาติทุกคนเนี่ยจะต้องนะครับพิจารณาข้อมูลอย่างรอบคอบรอบด้านและคู่ขนานกันไปกับการสื่อสารที่เป็นทางการของรัฐบาลของฝ่ายความมั่นคงของกองทัพของกระทรวงการต่างประเทศที่ต้องพยายามสร้างการสื่อสารอยู่อย่างสม่ำเสมอครับให้ประชาชนเห็นควบคู่กับผลการปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมมาไม่ใช่เพียงแค่สื่อสารแต่ให้มีผลงานออกมาเป็นขั้นเป็นตอนให้ประชาชนเห็นว่ารัฐบาลทำอะไรบ้างต่อกรณีนี้ครับ
ครับคือตอนนี้เมื่อวานเนี่ยฮะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมท่านก็มาปรับทุกข์ว่าก็หนักใจอ่ะเพราะว่าทหารเก่าหรืออะไรต่างๆเนี่ย commentator ออกมากูรูเนี่ยมันทำให้ปลุกอารมณ์ตอนนี้
กูรูเยอะค่ะกูรูเยอะ
บริหารอารมณ์ประชาชนในเรื่องรักชาติเนี่ยจะยากกว่าบริหารประเทศแล้วนะครับอาจารย์
ใช่ใช่คือข้อนี้คืออันดับแรกคือโดยข้อดีประเทศประชาธิปไตยนะนี่คือมันก็เลยทำให้ทุกคนสามารถแสดงความคิดเห็นนะครับได้หลากหลายแตกต่างจากกว่าประเทศนะครับที่เป็นเผด็จการหรืออำนาจนิยมคือถ้าเปรียบเทียบระหว่างประเทศไทยกับกัมพูชาเนี่ยคนในประเทศเราเนี่ยสามารถเห็นต่างกับรัฐบาลโดยที่ไม่โดนจับกุมคุมขัง
เราเป็นประชาธิปไตย
อันนี้คือ ข้อดีของประเทศไทยที่ยืนยันว่านี่แหละระบอบประชาธิปไตย
ค่ะ
พร้อมที่จะทำให้คนสามารถแสดงความเห็นได้แตกต่างแต่สำคัญเลยนะอย่างที่บอกว่าไอ้ความหลากหลายของอดีตทหารก็ดีของนักคิดของใครที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลจะต้องมีหลักการที่แน่นที่หนักแน่นมีข้อมูลที่หนักแน่นและพร้อมที่จะสื่อสารเพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้นะครับฟังสารอีกสารหนึ่งนะครับท่ามกลางความหลากหลายของสารจนทำให้เขาเกิดการพิจารณาข้อมูลนะครับว่าข้อมูลอันไหนสมควรที่จะเชื่อสมควร ที่จะฟังหรือว่าที่จะคล้อยตามเพราะถ้าเราไม่มีนะครับคือมันเป็นสงครามมันเป็นการเมืองของข่าวสารนะ
ค่ะ
ในเมื่อเกมมันเป็นเกมการเมืองของข่าวสาร รัฐบาลเองก็ต้องมีข้อมูลข่าวสารในการเข้าไปเล่นในเกมนี้ด้วยแต่ตั้งรับแบบเดียวไม่ได้อะครับ
ครับ
ค่ะสุดท้ายค่ะอาจารย์มองเรื่องที่รัฐบาลจะไม่ต่อใบอนุญาตหรือไม่ขยายเวลาให้กับแรงงานกัมพูชาที่ใบอนุญาตการทำงานหมดอายุ เป็นยังไงคะคิดว่าอันนี้มัน เหมาะสมไหมหรือว่าจะมีปัญหาอะไรสืบเนื่องกันมาหรือเปล่าคะ
ผมมองเป็นมาตรการหนึ่งนะเพราะว่าที่บอกว่าผมเป็นคนหนึ่งนะใครจะว่าโลกสวยก็ช่างว่าเป็นคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับสงครามและแต่ในการที่จัดการความขัดแย้งเนี่ยเรามีมาตรการนะครับอื่นๆนะครับทดแทนได้เรื่องปิดด่านนะครับเรื่องมาตรการในการไม่ต่อสัญญาแรงงานเหล่านี้เพื่อกดดันนะครับกัมพูชาให้เข้ามาอยู่ในนะครับการจัดการปัญหาอย่างอารยะครับ
ค่ะ ค่ะ
ด้วยวิธีการต่างๆซึ่งผมคิดว่าเป็นวิถีทางหนึ่งกันนะในการกดดันเขาอะครับเพราะที่บอกว่า อย่าคือคนที่จะยั่วยุให้เกิดสงครามอ่ะมันคือคนสุดคนตายครับคนตายเท่านั้นที่เห็นการยุติของสงคราม และทุกครั้งสงครามก็ต้องจบลงที่การเจรจาเพราะฉะนั้นเราป้องกันในการเกิดสงครามโดยใช้มาตรการต่างๆในการกดดันจะดีกว่าไหม
ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์
อาจารย์อีกนิดนึงครับโบ
ครับยินดีครับผมครับ
ค่ะ
อยากให้อาจารย์พูดถึงบทบาทสื่อหน่อยเพราะว่าตอนนี้สื่อเนี่ยสำคัญสื่อออนไลน์สื่อเก่าสื่อหลัก
ครับผมครับ
ในภาวะเนี้ยมันควรจะมีการนำเสนอข้อมูลข่าวสารแบบ ในภาวะวิกฤตไหม
แน่นอนมีต้องคือตอนนี้จะบอกข้อดีของเราก็คือประเทศประชาธิปไตยทุกคนสามารถสร้างคอนเทนต์สามารถสร้างการสื่อสารได้รัฐบาลตรงนี้ย้ำว่ารัฐบาลต้องมีนะครับต้องมีอย่างทีมงานหรือว่ามีการผลิตการสื่อสารในภาวะวิกฤตด้วยซึ่งเรื่องนี้นะครับเป็นข้อสังเกตที่ดีมากคือที่ผ่านมาเราวิจารณ์เรื่องนี้กันหลายครั้งว่าในภาวะวิกฤตรัฐบาลไม่มีนะครับองค์กรหรือว่าทีมงานในการสร้างการสื่อสารในภาวะวิกฤตเพื่อทำให้ประชาชนเข้าใจในข้อมูลข่าวสารและรับรู้สถานการณ์ซึ่งจริงๆเรื่องนี้ผมคิดว่ารัฐบาลเองก็มีบทเรียนมาจากหลายรัฐบาลก็น่าจะใช้โอกาสนี้นะครับในการที่จะสร้างหรือว่ามีนะคณะหรืออะไรก็ตามแต่ในการสร้างการสื่อสารในภาวะวิกฤตให้คนเกิดความเชื่อมั่นให้คนเกิดความมั่นใจกับการนะครับแก้ปัญหาของรัฐบาลนะฮะ
ครับ
ค่ะ
อีกนิดนึงฮะแล้วสื่อฮะสื่อควรจะมีเส้นแบ่งไหมฮะว่าตอนนี้มันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศการที่จะเกิดการสู้รบสื่อก็ควรจะมีเส้นของตัวเองไหม
สื่อไทยมันล้นเกินแล้ว รักจะใช้ภาษาเลย
ฮะ
สื่อไทยหลักการจริยธรรมจรรยาบรรณของสื่อสมควรจะมีแต่สถานการณ์สื่อไทยผมว่ามันมาไกลเกินแล้วแต่ก็ดีถ้าสื่อกันเองวิพากษ์วิจารณ์กันเองซึ่งผมก็เห็นนะสื่อหลายๆสำนักก็เริ่มวิพากษ์วิจารณ์มาทำนำเสนอแบบนั้นไม่ได้นะ
อือฮึ อือฮึ
นำเสนอเพียงแค่เอาเรตติ้งเอาแค่นะครับ
ค่ะ
engagement อย่างเดียวไม่ได้จะต้องมีความรับผิดชอบต่อนะครับสังคมต่อประเทศด้วยคือที่ผ่านมาผมก็เห็นนะคนก็เริ่มวิพากษ์วิจารณ์คือด้านหนึ่งการใช้เสรีภาพที่ล้นเกินมันก็ทำให้คนจำนวนมากไม่พอใจและทำให้คุณค่าของสื่อเหล่านั้นนะครับก็ถดถอยลงด้วย
ค่ะ อืม
อ๋อชัดเจนฮะขอบพระคุณครับวันนี้ถามเยอะหน่อยครับผมขอบคุณครับ
ครับยินดีครับผมครับ
ขอบพระคุณค่
อาจารย์ครับ
ครับ
ะ
ฮะ คือที่ต้องถามเนี่ยคือสื่อด้วยคนรับสื่อด้วยโดยเฉพาะพวกเราเนี่ยฮะ
ค่ะ อื
<laughs> ที่จะต้องอันนั้นคือภารกิจนะครับที่เกิดรัฐบาลเสียงข้างน้อยอนุทินชาญวีรกูล
ม
รัฐบาลเสียงข้างน้อยอยู่สั้นแต่ความคาดหวังสูง